จะวางแผนยังไงบ้างคู่ป<ม>ีหลังครับผมก็สําหรับแฟนนี้ที่ผ่านไปนะครับของคุณพามินยองก็ถือว่า,อาในนามของเป็นผู้จัดเองก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับทั้งทางสุดสัปดาห์เ,เนเมนแล้วก็ดีกรีจะเปนเมนก็ฟีดแบบที่ได้กลับมาก็ถือว่าดีมากมากครับผมก็ทางทีมผู้จัดก็ไจโฟวันไปครับผมก็ยิ้มหน้าบานเลยแฮปปี้ครับแล้วมองภาพต่อยังไงในการต่อยอดจากความสำเร็จในครั้งนี้ก็คือในความเป็นจริงแล้วอะตอนที่เรามา ทางผมมาจับมือทางสุสัปดาห์ก็มีการพูดคุยกันอยู่แล้วว่าเรจาจะมีการทำโปรเจกต์ไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าตอนนี้พอจบงานแรกแล้วเราก็ฟีแดแบ้ค่อนข้างดีมันก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยเราเขารู้สึกว่าโอเคเราสองบริษัททั้งสุดสัปดาห์แล้วก็บูมพอาจับมือกันเคมีค่อนข้างดีนะอะไรอย่างเงี้ยทำง,งานกันแบบลงตัวแบบแบบว่าค่อนข้างคลิกกันนะฮะมองไปในทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยก็มีพูดคุยกันบ้างแล้วครับว่าเราจะเริ่มที่จะดิว ในแฟนมิตรครั้งใหม่อะไรยังไงเมื่อไหร่แล้วก็จะเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยมีพื่คุยกันเริ่มต้นครับก็เดี๋ยวเราต้องมีนัดประชุมกันงที่ว่กันน่ก็ยังเป็นตลาดเกาหลีอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมครับพี่บอลจริงๆแล้วคือเอ่อที่เคยคุยกันตั้งแต่เริ่มนะครับก็ไม่ได้ฟิกว่าจะต้องเป็นเกาหลีหรือว่าอะไรก็มีมีคุยทั้งศิลปินเกาหลีศิลปินจีนนะครับคือแม้แต่ งานหนึ่งศิลปินไทยก็ก็มีพูดถึงแต่เขาบอกว่าขอกระซิบได้ไหมเขาอยากเลือกยังไม่ได้กระซิบมาเดี๋ยวรอเออแต่ว่ามีตัวพี่บอยก็จะเป็นแฟนมิอย่างเดียวเลยใช่ไหมเออใช่จริงๆี่าลังจะถามว่ามียางอื่นดีไหมเอาอย่างนี้ดีกว่าคือเราก็ไม่ได้มีจำกัดว่ามัต้องเป็นอะไรอย่างใดอย่างนี้แต่ว่าเริ่มต้นก็เริ่มต้นจากแฟนมิตก่อนที่ว่าสเกลยังแบบว่าไม่ได้ใหญ่ถึงม้มขนาดนั้นเราก็ต้องค่อยๆทำแล้วก็ประเมินตัวเองไปด้วยนะฮะแต่ว่า ถามว่าในอนาคตอาจจะไปถึงคอนเสิร์ตหรือเวนิสิบอไมค์ก็มีความเป็นไปได้ครับในการมีการพูดคุยแต่ว่าค่อยๆไปก่อนแต่ที่ผ่านมามันได้ประสบการณ์ยังไงครับที่ต้องมาอขอบคุณท่ามันจะต้องมีทางหน้าเยอะได้เรียนรู้มาเยอะมากครับผมก็คือการการทํางานการจัดการนี้ในครั้งนี้เนี่ยคำจริงก็ต้องขอบคุณทางทางผูช้ชมทุกทุกท่านด้วยที่ไปไปไปที่งานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ขอบคุณฟีดแบ,บ็กที่กลับมาเนาะก็มีทั้งข้อแนะนําอะไรก็ตามแต่พวกเนี้ยก็เป็นข้อมูลที่เราเก็บมาเพื่อในการพัฒนาทางการต่อไปรวมถึงระหว่างทางที่เรามีการดิวเนี่ยตลอดของเดือนที่ผ่านมามันก็ทําให้เราได้เรียนรู้ว่าอ๋อการทํางานเกี่ยวกับแฟนนี้เป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเรามีรายละเอียดอะไรบ้างที่เราต้องแบบว่าระวังที่เราต้องบอกว่าดูให้ดีแล้วก็ต้องแบบว่าเออ,อแบบเออมันมันทำให้เราแบบว่ารู้รายละเอียดมากขึ้นเยอะเลยถ้าถามนะถ้าถามในรูปแบบ คำนี้งอขอบคุณครับคือคำนิ้งตองงานแรกอ่ะก็มีเสียงพูดงเข้ามาเนาะในเรื่องของ b น n ิ f ิ t ว่าดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยคำนิ้งก็ต้องขอบคุณไปทางศิลปินแล้วก็ค่ายคุณคามิงยองด้วยที่บอกว่าคือเพราะว่าเรื่องของ b e n e ปิดอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่เป็นการพูดคุยกันระหว่างทางผู้จัดกับทางตัวศิลปินกับทางค่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเราก็เรียกว่างานต่อๆไปอะ่ะเราก็พยายามที่จะทําให้ได้ b น n e ปิดให้มันได้อย่างเงี้ยครับเท่าเท่าที่มันจะเป็นได้ก็คือแต่พอทั้งหน้าและคนคาดหวัง มันจะกดกันตรงไหมว่าเราจะต้องแบบเราทำมาตรฐานมานดีมากๆก็คือคือเราก็จะพยายามให้ดีที่สุดให้เต็มที่สุดก็คือพยายามที่จะทำให้ผลิตภัมันดีที่สุดนะครับจะได้แบบว่าลูนแปรได้ถูกใจถ้ามองในรูปแบบธุรกิจมันคุ้มค่าไม่บ่อยเอาจริงๆกับแรงกายแรงใจที่เราทุ่มเทไปรวมทั้งเบ็ดเงินด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืมความจริงแล้วเนี่ยคือในงานแรกอ่ะคือเออผมอ่ะมีการคุยกับทางสุดราก่อนอยู่แล้วว่างานแรกของเราอ่ะเราคงแบบทํา เราไม่ได้มุ่งเน้นไปเรื่องว่าจะต้องแบบว่ามีผลกำไรเท่าไหร่มากมายแบบโอ้โหรวยเลยไม่ได้คิดเรื่องนั้นครับคิดแค่ว่าทําออกมาให้ดีที่สุดให้ให้ประทับใจคนดูคือคือจุดหนึ่งเลยอ่ะอันนี้คือพอถังก็จบงานแน่นอนเรามีการูคุยกันเพื่อเป็นการประเมินเราสองคนอ่ะจุดหนึ่งที่เราแบบพูดแล้วก็คิดเหมือนกันก็คือทั้งทางผมกับทางสุจัดามีจุดหนึ่งที่เชื่อมก,กันก็คือเราเป็นบริษัทที่ทําสิ่งนี้ขึ้นมา จุดประสงค์หลักก็คือเพื่อตอบแผลแไม่ใช่เพื่อให้ให,ให้ให้คนที่มาดูประทับใจกลับไปมากให้สุดเราอยากจะให้แบบว่าออสิ่งดีๆเกิดขึ้นในใจกับคนดูมากที่สุดเลยจัดไวเป็นทุกอย่างในงานตั้งแต่ม่ไน้น้าสวัสดีการความจริงก็คงไม่ได้ถึงท่านไปทุกอย่างในงานแต่ว่าอะไรที่เราช่วยได้ลงไปช่วยได้อะไรแค่นี้เราก็แค่ลงไปช่วยแค่นี้เองแต่ว่าความจริงแล้วงานนี้มันเกิดขึ้นได้จากทีมงาน ทั้งหมดมากกว่านี้แบบค่อนข้างแข็งแรงอะไรแต่เหมือนหลายคนบอกว่าบอยลงไปทุกพาร์ทเลยนะในการเข้าไปดูแลอะไรอยย่างงเี้การคุยงานอะไรก็เป็นที่บอยเป็นผู้อยู่คับก็ความจริงถามว่าใช่ไหมมันก็ใช่ในในในรายละเอียดมันเป็นอย่างนั้นพวกในงานเบื้องหลังนะครับเช่นแบบในการพูดคุยการดีลกับทางทางนู้นใช่ไหมครไปถึงว่าทางทางเกาหลีแล้วก็เอ่อไปถึงว่าดีลหายเซนซี่นะครับรูปถึงการไปเออ่ขายสปอนเซอร์เจอลูกค้าอะไรเป็นเพราะความฝ่ายที่บอยสร้างคว้ไว้ใจที่จะให้ศิลปินต่างๆ ผมว่าผมว่าการที่ผมทำงานตรงนี้แล้วก็แบบมีเป็นเรียกว่าอะไรเราเป็นนักแสดงแน่นอนอะสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาที่แบบเป็นช่วงดีของเราเรามีเครดิตแล้วก็ดูสื่อสัปดาห์เองเขาก็เป็นสื่อที่แบบมีเครดิตอยู่แล้วด้วยเหมือนกันมันทำให้แบบว่าการดีลมันก็อาจจะแบบรับรื่นมากขึ้นตรงที่ว่าเขาก็ไว้ใจเราว่าเราแบบเออดีเครดิต ดครับผมดีก่อบอยต่อแยังไงฝากด้วยนะครับงานหน้าของปีครูสุดจานะครับหนพี่อเราจะไม่ถา่ายพจิเดาอามพีไว้ถ่ายรูปหนเราจะมีโชว์สามพี่น้องไหโอเคเดี๋ยวที่เย่รยเอๆก่อนโอเครอก่อนโอเครอก่อนสามพี่น้องสามแบ่งแล้วกันแบ่งกันกับแม่แบ่งกักับแม่ไม่แ่งกับคเอางั้นเหรอ ่วนีะเป็นผู้บริการ